ยางญี่ปุ่นแต่ราคาคนไทย ฟังให้ดี ฟังให้จบ แล้วจะรู้ว่ายางญี่ปุ่นแต่ราคาคนไทยที่นี่มีจริงๆครับ วันนี้นำเหนอนำเหนอ วันนี้นำเหนอยางยี่ห้อโตโยต้าแฮ่ไม่ใช่โตโยไทยโตโยไทยนะครับ ป้ายสีฟ้า วันนี้พามาดูให้ครบรุ่นกันไปเลย ถ้าเราพูดถึงยางเราคิดถึงอะไรบ้าง คุณคิดถึงอะไรบ้างหนึ่ง รีดน้ำดี รีดน้ำดีสอง ความนุ่มนวลในการขับขี่สาม อายุการใช้งานคงทนถาวรสี่ handling ขับดี ขับดีไม่ดี จะรู้สึกได้สำหรับคนที่จับอาการรถได้ ทีนี้เรามาดูกันแต่ละรุ่นแต่ละเบอร์ มีหลากหลาย เอาที่แบบนุ่มเงียบ เอ้ย นุ่มเงียบก่อน นุ่มเงียบก่อนนะครับ นุ่มเงียบนี่ก็ต้องมาในตระกูลนี้เลยครับ Proxes ครับ Proxes นี่ตระกูลมันมี Proxes Sport Proxes ซี อาร์ วัน Proxes ทั้งหลายนี่อยู่ในกลุ่มรถเก๋งหรือรถซุปเปอร์คาร์โตโยต้าเอ้ย ไม่ใช่โตโยไทยเล่นอีกแล้วครับ เอาเลยครับ คันนี้เบอร์นี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนี่จัดส่งให้ นี่ครับจัดส่งให้นะครับ จัดส่งให้นะครับ จัดส่งให้อยู่ต่างจังหวัด มาอีกคันครับ มาอีกคันครับ อีกคันหนึ่งเป็นยางโตโย อาร์ ที หลายคนรู้แล้วว่า อาร์ ที ย่อมาจากอะไรไม่ต้องอธิบายซ้ำ ไปหาดูโตโย อาร์ ที อาร์ ที เอ ที เอช ที เป็นความรู้พื้นฐานที่หลายคนรู้แล้ว แต่หลายคนก็ยังไม่รู้ แต่ถ้าอยากรู้ ไปหาดูเอาเอง มาดูดอก อาร์ ที ครับ คุณลักษณะเป็นยังไง คุณลักษณะก็คือดอกห่างเน้นความสวยงามเป็นหลัก ใครขับรถแต่งสไตล์ อาร์ ที ใครขับรถแต่งสไตล์วิบาก ฟังดีๆ ที่นี่ถูกที่สุดดูป้ายอีกที พาไปดูป้ายหน่อย ป้ายเรา เอ็น พี Thai นะครับ เอ็น พี Thai นี่ครับ อาร์ ที นะครับ อาร์ ที เราย้ำว่าราคาดีดี ราคาดีดี เอาละครับ เส้นนี้เช่นเดิมครับ ส่งต่างจังหวัด นี่จาก เอ็น พี Thai เห็นไหม ให้ดูชัดๆ เอ็น พี Thai ส่งถึงลูกค้านะครับ เอาละใครอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวล ไม่ต้องตกใจนะครับ ราคาที่ตจวอาจจะแพงกว่า ไม่ต้องตกใจ สั่งมาเลย เดี๋ยวจัดให้ มาอีกที่รุ่นหนึ่งครับ อันนี้เอาไปใส่แท้ง กำลังฮิต แทงสามร้อยนี่ก็คือเบอร์สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดครับ เบอร์เดิมแทงสามร้อย เอาละครับนี่ลูกค้านัดมาใส่แล้วผมเหลือชุดหนึ่งในราคาพิเศษจ่ายเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อย บาทได้ยังสี่เส้นเส้นละนะ สี่พันเก้าร้อย บาท เส้นละ สี่พันเก้าร้อย ก็ สองหมื่น ทอน สี่ร้อย ครับเอาละ ตัวนี้เป็นดอก เอ ที ในตำนานนะครับหลายคนชอบหลายคนถูกใจนะครับดอก เอ ที ในตำนานและผมบอกเลยว่าที่ร้านผมนะครับมีหลายอย่างแต่วันนี้คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนโตโยชัดๆแพนไป แพนไป นี่ครับ เอ ที อาร์ ที ตัวธรรมดา นะครับเอาแล้วครับหวานเจี๊ยบ